ก็ในคลิปในวันนี้ก็จะเป็น คลิปก่อนที่เกมมันจะอัปเดตเนาะ <laughs> พอดีเกมมัน ผมฟาร์มไว้ในระยะเวลาประมาณ 3 วัน 3 วันหรือ 4 วันนี่แหละผมฟาร์มตีเอาเบรุ rank SS กับ rank G นี่แหละพอดีฟาร์มไม่อยู่แล้วทีนี้เกมอัปเดต <laughs> เกมอัปเดตพอดีก็เลยแบบว่า มีอาวุธ tier ใหม่เนาะเป็น tier แบบว่า high tier ไปเลยนะที่แบบว่าตีแบบ100กว่า trillion ตีบวกกันทอน100กว่า trillion เนาะผมก็เลยทำการแบบก็เลยซื้อมาเนาะก็เบลูฟาร์มไปก็แบบไร้ประโยชน์เลยเนาะคลิปนี้ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่แม่งยังฟาร์มเบลูอยู่ก็ จะมาชี้แจงตอนต้นคลิปแล้วกันนะว่ามันเป็น คลิปที่ผมอัดไว้ก่อนอัปเดตเนาะโอเคก็ถ้าได้สะดวกไงก็เป็นกำลังใจให้ผมในการสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เต็มที่เลยนะโอเคไว้เจอกันในคลิปนะครับ อาจจะเห็นกันแล้ว ชิวๆฮะตอนนี้ตีทีละ2ทีฮะ <laughs> มีเบลู2ตัวตอนนี้ผมมีเบลู2ตัวละเบลูกับอีกิก 2S นะฮะเมื่อกี้นี้ไปฟาร์มมาได้ 2S <coughs> เมื่อกี้นี้ไม่ได้วีนเนาะไม่เป็นไร <coughs> ตีเบลูว่าจะตีให้ได้สัก2ตัวอยู่ ใกล้แล้วครับตอนนี้200ทีแป๊บเดียว ช่วยกันตีแล้วแหละมีคนมาช่วยตีกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่ออก เงาไม่รู้ติดหรือเปล่า ไม่น่าติดอ่ะ เอ้าติดเฉยเหรอ เอ้าติดเฉย <coughs> ติดราชินีเฉย <coughs> ร้อย ลุ้นกันว่าได้ไหมแค่นั้นแหละ ขอให้ลุ้นว่าได้ไหม โอ้โหไม่ติด <laughs> เอาลืมเปิดออโต้ <laughs> Damage กระจาย damage กระจายลืมเปิด auto อะไรเมื่อกี้นี้ ติดไหม ติด yes ติดเว้ยติดเว้ยระดับอะไรเอ่ยโอ้โห 2S ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ 2S ได้เบลูมาแล้วถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้ ได้เบลูมาแล้วเดี๋ยวฟาร์มอีกสักรอบนะฮะ เผื่อได้อีกรอบเผื่อได้อีกตัวหนึ่งอยากได้ G เลย ตัวเป็น G เลยได้ปะ ตัวเป็น G เลยตัวเป็น G เลย มาตีกันต่อครับทุกคนตอนนี้ก็ตี ตัวของมดต่อ <coughs> เผื่อได้เบลูตอนนี้มี 4ตัวใช่ <coughs> ตอนนี้มี4ตัวแล้วครับ ก็จะตีให้ได้7ตัวไปเลยตีให้มันครบๆไปเลยนะไม่รู้ว่าเบลูยัง top tier อยู่หรือเปล่านะเห็นเขา ตก meta ไปแล้วเนาะ <coughs> Double Dungeon ที่ง่ายๆตอนนี้แม่งก็กลายเป็นเรื่องยากแล้วสำหรับผมเนี่ยแม่ง จะตียังไงให้ไหววะ <laughs> ก็ต้องไปลุ้นให้มันสุ่มออกกันง่ายๆอีกอะ อ้าวเรียบร้อยผมได้เบลูมาตัวที่5แล้ว ยาฮูโอ้โห S S S โอ้ระดับ S อะนึกว่าจะได้สัก ทีหน่อย <laughs> ไม่เป็นไร จากที่ ฟาร์มเงินมานานๆกับ น้องคนดีคนเดิมของผมนะครับเย้ นี่ครับอาวุธที่แรงกว่าเบลุ <laughs> อาวุธที่แรงกว่าเบลุอีก เรียบร้อยเยไปเอาไปตีบวกกันนะฮะเป็นชั้นของ ในที่สุด <laughs> ในที่สุด <coughs> มา โอ้โห sharpness 2นี่นะเอามาทำไม <coughs> เอา V I I I ดีกว่าเนาะ <coughs> เอาเยอะๆไปเลย นิดเดียวไป ได้ติดไฟอย่างเดียวอีกโอ้ โอ้ชีวิต <laughs> ได้ติดไฟอย่างเดียวอีก ไปเรื่อยๆรูท3 sharpness VI รูท1รูท1รูท3 เฮ้ย <coughs> ได้อย่าบอกนะ ผมก็หลังจากที่ฟาร์ม สัก2 วัน 2 วัน จะได้อยู่ก็ตอนนี้ก็ฟาร์มมาถึงระยะหนึ่งแล้ว ก็จะทำตัวของ เรียกว่าอาวุธเนาะหลังจากที่ ในคลิปเนี่ยที่ผมฟาร์มตัวของไปเนาะแล้วก็จะมี อันที่ผมได้ตัวของเน็ต AI มาก็คือชาร์จเน็ตประมาณ ชั้นเน็ต8นะตอนนี้ชั้น8สุด <coughs> ชั้นเน็ต8นะแล้วก็ติดรูท1มาด้วยก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าฟาร์มโอเคแล้วตอนนี้ก็ถือว่า ตีค่อนข้าง แรงอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็ฟาร์ม สามารถฟาร์มเงินได้สักระยะหนึ่งแล้วครับตอนนี้ก็มี อัปเดต ที่ฟาร์มเบลูไปก็ต้นคลิปผมอาจจะ พูดไปว่าผมฟาร์มในช่วงที่แบบว่าเกมมันยังไม่อัปเดตนะฮะ เกมมันยังไม่อัปเดตก็เลยฟาร์มเบลูจนแบบว่าเยอะเลยนี่ตอนนี้มี เบลู rank G 2ตัวนะได้จากการ AFK มาก็อาจจะไม่ได้โกงเท่า patch มาก่อนแล้วเนาะ อาจจะไม่โกงเท่า patch มาก่อนแล้วว่าอาวุธมัน100 trillion อ่ะมันโกงกว่าแล้วไงอาวุธก็โกงกว่า <coughs> ไงอาวุธก็โกงกว่าแต่ผมก็ไม่ได้ติดอะไรตรงอาวุธแต่ เบลูผมก็ rank G โอ้ เบลูเกิดพอดีเลย เดี๋ยวลองผมว่าจะลอง test ตีเบลูดูนะฮะว่าผมสามารถตี โซโล่ไหวยังครับ มีเบลู rank G 2ตัวได้จากการ AFK นะฮะนี้ผมได้จากการ AFK แต่ตอนนี้มันมีเบลูคูณ2คูณ2ได้ rank G เบลูก็เลยลอง AFK ดู ใช้ได้ <laughs> ตอนนี้ก็ฟาร์มมาสัก 2-3 วันได้ครับก็ที่เห็นไม่ค่อยลงคลิปนี้กันแหละนี่แหละนี้น่าจะเป็นดาบที่น่าจะเป็น meta ดาบแล้วกันเนาะ ส่วนนี้ <coughs> ก็ลองตีไปครับโซโล่น่าจะไหวโซโล่ queen มันชิวๆแล้ว queen นี่ อย่างง่าย <laughs> queen นี่ง่ายอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง queen ผมอยากได้สัก2อยากลอง 2A แต่เห็นเขาบอกโกง <coughs> แต่ก็มันก็ตก meta ไปละ ก็ผมเล่นช่วงที่มันไม่อัปเดตเนาะฟาร์มเบลูก็พออัปเดตปุ๊บมันเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> ผมไม่ทันอ่ะไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตแล้วเขาจะ buff nerf อะไรยังไงเนาะ ก็ไม่เป็นไรถือว่าเราก็ มีเบลู rank G 2ตัวก็โอเคละถือว่า ID ก็ค่อนข้าง ผมรอ double dungeon ลงเดี๋ยวว่าจะหา double dungeon ลงอยู่แต่ตอนนี้จะหา double dungeon มันไม่ออกสักที อ๋อไม่ติดโอเค <coughs> ไม่ซีเรียสฮะตอนนี้แบบเบลูไม่ติดไม่ติดนี่ไม่ซีเรียสคืออยากได้ rank G <coughs> ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆว่าจะลง raid แต่ละ ไออันใหม่ทั้งหมด ผมจะไปลงของ Chainsaw Man อยู่อะ Chainsaw Man โจโจ้ผมไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้โจโจ้เพราะอะไร โจโจ้ผมไม่เคยดูอนิเมะ โอเคไม่มีอะไรนะคลิปนี้ก็น่าจะมีอัปเดตน่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับผมฟาร์มเบรุมี rank G 2ตัวเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่อง AgainDark ด้วย ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบาย โอ้ไม่น่าเอ้ยฟาร์มตั้งนานตก meta ไม่เป็นไร